อย่าเพิ่งยกเลิก TikTokShop เด็ดขาดถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ บอกว่ามีวิธีแก้ไขไหมตอนนี้อยากยกเลิกมากเลย ซึ่งครูนอร่าจะบอกทั้งสองทางให้เลยแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะปิดฝั่ง seller นะคะ เราควรจะทำยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะปิดฝั่งของนายหน้าเราควรจะทำยังไง มาเริ่มที่ฝั่ง seller ก่อนนะคะ อันดับแรกถ้าคิดจะปิดนะคะ ให้คิดแบบนี้ก่อนว่าปัญหาที่เจอมันคืออะไร แล้วมันสามารถแก้ด้วยวิธีอื่นได้ไหมที่ไม่ต้องปิด เพราะถ้าหากว่าเราปิด TikTokShop Seller ของเราไปแล้วนะปิดร้านค้าของเราไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถมาขายของใน TikTokShop Seller ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่า 1 บัตรประชาชนมันเปิดได้ 1 ล้าน และถ้าปิดแล้วคือปิดเลย กู้คืนไม่ได้นะ ถ้าใครเคยเจอคลิปก่อนหน้านี้นะ ที่ครูนอร่าบอกว่าตอนนั้นคือ TikTokShop Seller เขายังไม่อนุญาตให้ปิดนะคะ แต่ตอนนี้เขาอนุญาตให้ปิดแล้วดังนั้นคิดดีๆ เพราะครูนอร่าเจอปรึกษาหลายเคสมากนะคะ เพราะว่าอยากจะปิด ตอนนั้นคืออยากจะปิด เพราะว่าคิดว่ามันแก้ด้วยอย่างนี้ ไม่ได้ก็เลยปิดเลยดีกว่า แต่ทีนี้พอมารู้ว่าจริงๆแล้วนะมันสามารถแก้ด้วยวิธีอื่นได้ ก็เลยคิดว่าจะกลับมาขายใหม่ทีนี้มันก็จะขายไม่ได้แล้วไง เพราะว่าถูกปิดไปแล้วในกรณีที่2คือถ้าเราจะปิดฝั่งนายหน้านะคะนายหน้าเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบ แบบแรกก็คือเป็นนายหน้าจากการที่เราเชื่อมโยงบัญชีกับฝั่ง seller ของเรานะคะ อันนี้คือเราไม่ได้มีผู้ติดตามครบ 1,000 นะ เราก็เป็นนายหน้าขายสินค้าได้ใช่ไหมเพราะว่าเราเชื่อมโยงบัญชีเอาไว้กับทาง seller ทีนี้ถ้าเราอยากจะยกเลิกการเป็นนายหน้าของเรานะคะ ก็คือให้เราไปยกเลิกการเชื่อมโยงบัญชีกับทาง seller ตะกร้าก็จะหาย เราก็จะไม่เป็นนายหน้าขายสินค้าใน TikTokShop แล้วนะ ส่วนกรณีที่2 ก็คือเราเป็นนายหน้าจากการที่เรามีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วนะคะ TikTokShop เขาก็เลยส่งให้เราสามารถเป็น TikTok Shop Creator ได้นะ สามารถขายสินค้าได้ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะขายแล้ว เราก็แค่ลบสินค้าออกให้หมดจากในช่องของเรา แม้เราจะเห็นตะกร้าอยู่ แต่คนอื่นจะไม่เห็นตะกร้าหน้าช่องของเรา เขาจะสั่งซื้อสินค้าหน้าช่องของเราไม่ได้ เท่ากับว่าเราไม่ได้เป็นนายหน้าขายสินค้าให้ TikTokShop แล้ว จะเห็นได้ว่าการยกเลิกฝั่งนายหน้าเนี่ยสามารถกลับมาเป็นนายหน้าใหม่ได้ แต่ในฝั่ง seller นั้นนะคือจริงจังซีเรียสมากๆนะคะ อยากให้คิดดี ถ้าไม่มั่นใจว่าปัญหานี้จะแก้ได้ยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจปิดร้านนะคะ แนะนำให้ทักแชทนะคะ ไปจองคิวปรึกษากับครูนอร่าที่ @krunorah นะจ๊ะ